สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่สวนสาธารณะริมคลองสมถวิล จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ช่วงเที่ยงๆนะครับ พาพี่น้องชม คลองสมถวิลนะครับ นี่ดอกไม้สวยนะครับดอกตะแบกครับแต่ว่าบ้านผมเอิ้นดอกกะเหล่าด้วยครับเนี่ย ช่วงเที่ยงๆนะครับ เมื่อนี้จะเดินทางไปจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็เลยฮอดจังหวัดร้อยเอ็ดก็ถือว่าครึ่งทางนะครับผม มาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ นะครับ บรรยากาศ สวนสาธารณะริมคลองสมถวิลจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงเที่ยงกว่านะครับ กะ พักรถจะเข้าหนึ่งครับผมจะเดินทางไปจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มาจากจังหวัดขอนแก่นสิไปอำนาจเจริญเพราะว่า ร้อยเอ็ดนี่ก็สิเป็นกึ่งกลางในระหว่างขอนแก่นกับอำนาจเจริญนะครับ ช่วงนี้ก็ เที่ยงกว่าๆนะครับตัวนี้ก็สิเป็นสวนสาธารณะ นะครับแต่ว่าก็สิมีตั้งแต่ต้น ดอกตะแบกนะครับ สวยงามครับ ถ้าย่างไปจักหน่อยนึงนะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยนึงนะครับ ย่างเลาะริมคลองสมถวิลนะครับ คลองสมถวิลก็สิเป็นคลองรอบ ของตัวเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ครับดอกไม้สวยงามดีครับ แต่ว่าถนนสีเพิ่นก็มีดอกคูณนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็สิเป็นดอก ดอกตะแบกนะครับหรือว่าดอกกาเหล่าบ้านเฮานะครับบ้านผมสิเอิ้นดอกกาเหล่า นะครับ สวยดีครับ ตัวนี้ร่มรื่นดีครับต้นไม้ก็หลายนะครับ ย่างกลับไปกลับมานะครับ กสิขามถนนไปทางทิศตะวันออกทางบุญกับดอกไม้ก็หลายให้กันครับ กะเมื่อนี้กะสิแวะบึงพระลานชัยน้ำครับ กะอีกบ่ไกลก็ถึงแล้วครับ กะสิเบิ่งหอโหวดนะครับเพิ่นก็เปิดโดนแล้วล่ะครับพอดีช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด ก็เลยบ่มี บ่คึกคื้นปานใดเพิ่นเปิดตั้งแต่ ช่วงที่เขาปีใหม่ปีกายนี่นะครับ ปีใหม่ปีหกสามนะครับท่านว่า นี่นะครับเมืองร้อยเอ็ดนะครับ รถก็บ่ค่อยติดปานใดหรอกครับ บรรยากาศสวยงามครับ เนี่ยกำลังว่าจะข้ามถนนไปพุ่นครับ อ้าว ครับผมมาฟังทางทิศตะวันออกนะครับ อันนี้ยิ่งร่มรื่นดีครับ ดอกกะเหล่าสีม่วง นะครับข้างหน้าก็สิมี เครื่องออกกำลังกายนะครับ เดินเลาะเบิ่งใส่กันหน่อยนะครับเนาะงามๆครับ นะครับบรรยากาศดีเหลือเกินครับ สวยงามเหลือเกินครับ ครับสวยงามครับ